คืนหนึ่งนั่งภาวนาเริ่มยี่สิบนาฬิกานานเป็นต้นไปบําเพ็ญตนใต้ทนต้นไม้ใหญ่ระย้าย ียายามดึนเดินคืนนั้นภาวนาสังผัสปัจจายการเพ่งอยู่จุดนั้นไม่เลือนเผื่อนพลา้าโดยปาฏิโลมและอนุโลมไปมา กอิเลสสารพันตัณหามาลองใจอยู่นั้นมี่อวิชานี่เองเป็นตัวการลูกติดพันขันเป็นเกลียวเหนียวเน่นฉลาดแหลมคมโลดแล่นสุดแสนมง วิชาตัวนี้ต้องมีพลังหลักใจมหาสติมหาปัญญาเขา้าชิงชายเปรียบเทียบไปคล้ายอาวุธคมกลาตอบตัวนี้นำหน้าเพื่อคว้าช ใจหลีกหนีไม่คำนึงแม้ถึงชีวียอมพลีถวายจนฝ่ายกษัตริย์วัดตัดจักหักสูญหายถูกทำลายไร้บัลลังก์อำนาจฤทธิ์เดชพินาศขาดส,สูญสิ้นไป มดมแตกแหลกล้มทลายเยื่อใยไม่เหลือกลายกล้ำจึงเหลือแต่วิสุทธิธรรมรองใจ จิตใจซึ้งสานไปทั่วรางจิตแจ่มจ้ากระจจางสว่างสวัยสุดอัศจรรย์มวลหมู่เทวบุตรเทวทิดาทุกขันชั้นฟ้าประกาศกงลาษา เทือนสถานสิทธิสถาคตนั้นบังเกิดขึ้นในโลกอีกแล้วทั่วนาพางสว่างสวัยมองหนใดเพริศแรงทั้งเบื้องบนเบื้องล่างต่างว่าแววเพริศราวแพรวโลกกะาะุาไวหวานเอฟตุกภูมทุกขันกล่าวขาน เมื่อกษัตริย์อวิชาดับชาติขาดพบลงไปแล้วขณะนั้นเหมือนโลกธาตุวันไหวเสียงเทวบุตรเทวธิดาทั่วไปประกาศก้องสาธุการว่าสิทธาคตนั้นปรากฏขึ้นในโลกอีกหนึ่งองค์แล้วพวกเราทั้งหลายมีความยินดีและสุขใจกับท่านอย่างล้นพ้นเพราะความอัศจรรย์สะเทือนโลกธาตุผ่านไปแล้วคงเหลือไว้แต่วิสุทธิธรรมภายในใจและแผ่กระจายไปทั่วสารพางกาย ให้รู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ขึ้นมาซึ่งเป็นการตายและการเกิดที่อัศจรรย์ไม่มีอะไรเทียบได้จิตใจของท่านเวลานั้นหนักไปทางรำพึงถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าผู้บรมครูทรงรู้จริงเห็นจริงและสั่งสอนเวนยยะเพื่อวิมุตต์หลุดพ้นจริงๆไม่มีความโกหกหลอกลวงแฝงอยู่ในพระอวาทแม้บทเดียวบาทเดียวเลยตลอดคืนนั้นท่านปรงความสลดสังเวชในความโง่เขลาเต่าตุนของตัวท่านเอง ซึ่งเปรียบเหมือนหุ่นตัวท่องเที่ยวในพบน้อยใหญ่ไม่มีประมาณจนน้ำตาไหลตลอดคืนและกราบพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อย่างถึงใจโดยกราบแล้วกราบเล่าอยู่ทํานองนั้นไม่อิ่มพอตลอดคืนในคืนนั้นชาวเทพทั้งหลายทั้งเบื้องบนชั้นต่างๆทั้งเบื้องล่างทุกทิศท,ทุกทางหลังจากพร้อมใจกันสาธุการประสานเสียงสำเนียงไพเราะจนสะเทือนโลกธาตุเพื่อประกาศอนุโมทนากับท่านแล้ว ยังพร้อมกันมาเยี่ยมฟังธรรมกับท่านอีกว่าระหนึ่งแต่ท่านได้ให้อานักสัญญาณบอกพวกชาวเทพทั้งหลายทราบว่าท่านยังไม่ว่างโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ชาวเทพทุกภูมิพากันกลับไปด้วยความสมนัตยินดีโดยทั่วกันที่ได้มาพบเห็นวิสุทธิเทพในคืนแรกที่ท่านเห็นธรรม